ครับปลาเสือปลาเสือ
ปลากระเป๋าถือแฮ
โอ้ยปลากระเป๋าปลากระเป๋าก็มีฟังล่ม มีปลาเสือครับ
ขาดบ่ละแฮยังดอก
โอ้ปลากระเป๋ามันคือพ่องโตแนวนั่น กินว่าได้มันบ่นี่
บ่
ผู้น่ะผู้น่ะผู้น่ะ ปลากระเป๋ายิงฉุก กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ที่ให้เกียรติติดตามบ่าวนาตาลสายเลาะครับ มื้อนี้เป็นวันที่ สี่มีนาเอ้ยสี่เมษาครับผม มื้อนี้บุญบาทนาตาลครับเซียนแห เลยบ่หลายครับมื้อนี้มีบุญบาท เหลือเซียนแหแค่สองคนครับมื้อนี้ครับ เข้าภาวะปกติครับหนาแรงแล้วครับฮ้อนครับมื้อนี้ฮ้อนแบบ น้ำลดหัวภาพครับนี่ ด้านหลังของผมนี่แต่ก่อนมีแต่น้ำครับเดี๋ยวนี้ มีแต่ทรายครับ เขาสู่ลาแรงนาฮ้อนปกติละบานี่ มาฮอดกัน เห็นสีขาวๆขึ้นมาเลยเว้ย <laughs> เออปลาเปลี่ยนหน่อยปลาเปลี่ยนหน่อย ปลาเปลี่ยนปลาเปลี่ยนไม่ใช่ปลาปาก หาเส้นบ่
หาเส้น
เกือบ เกือบซ้ำฝ่ามือนี่เนาะ
หนีบขึ้นมา
โอ้ เรามาแป๊บเดียวเลยนี่ บาทเดียวบาทแรกเราก็ จะเอเลย <laughs> มาเอาวี่วานไปเลยร้อยรอบเลยผู้เดียวเลย
เออนี่ไอ้ของดีมากเลย
โอ้ยเขาท่าอยู่ด้วยเว้ย บาทแรกของเราเลยนี่พูด ยังดิ้นดาวๆอยู่ ปฏิเสธอยู่ <laughs> ปฏิเสธแหอยู่ ห้วยมองมานเอ้ยแหมานตัวนี้ ปาวีดึกอยู่เบิดหลายลบหลายเหล่าเลย โอ้ เอาแล้วสันมีหลุนแล้วครับ เรามาหอดแล้วก็ได้หนึ่งแต้มนะครับบาทแรกของเรานี่ โอ้ จังอยู่เนี่ย ครับ ยอกแต้มแรกของเรา นี่เป็นผู้มากกวนนี่ นี่มันกมูนี่ เจ็บมายาอยู่ครับนี่ปลาเปลี่ยนกับปลาย่อน ปลาย่อนตัวขาวๆบ่มีเกล็ดครับ ปลาย่อนตะโล มีตัวหนึ่งครับนี่เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องมันบ่เห็นบ่เห็นบ่ เอฟ ซี ตัวเรียบๆบ่มีเกล็ดนั่นก็คือปลาย่อน ตะโลโลนั่นคือปลาย่อนตะโล นี่ครับ เมื่อนี้น้ำลดครับวันที่ สี่เมษายน วันศุกร์ครับ สี่เมษายนหกแปดน้ำลด ต่อผุด น้ำลด ทรายผุดครับเมื่อนี้ โอ้ มันก็มุดเหยื่อแท้นอ โอ้ หมดลงไปปลดแหครับ เรามาบ้านหมองใหม่
ของที่อีกนี่ยังอยู่ของ
คลองอีกแล้ว
ไอ้พดแล้วละมองหนึ่ง มองไม่อีก โอ้ เนี่ย
<laughs> มุดอีกแล้วครับ เรามุด
สภาพหิน
<laughs> โอ้ยแล้วแล้วสัมโบเห็นตัวปลาดอกสิ
บอกที่ใส่ออกที่สภาพหิน ของของ
อืม นี่ก็ดินดีคัก ตะยอดตะโลน เอาไปเบิ่งหมองแล้วเหี่ยของไป โอ้ มุดเนี่ยแท้นอ
อู้ปลากระเป้าปลากระเป้า เป้า กัดเหี้ยขาดไปเลย
เฮ้ เอา โอ้
กัดเหี้ยขาดไปแล้ว
ไปยังก็นอนอยู่หัน
แล้วจะไปทำหิน
<laughs> โอ้สนสนเรา มุดเอาอยู่ครับนี่ไอ้ปลาเสือครับปลาเสือปลาเสือ
ปลากระเป้าถือแฮ
โอ้ยปลากระเป๋าปลากระเป๋าก็มีฟังล่ม นี่ปลาเสือครับ
ขาดไปเลยแฮยังดอก
โอ้ปลากระเป๋ามันคือพ่องโตแนวน่ะกินว่าได้มันบ่นี่
บ่
ผู้น่ะผู้น่ะผู้น่ะ ปลากระเป๋ายิงฉุก โอ้แม่นอัน พ่องล่มไปจะได้นี่ <laughs> พี่ปีพี่ปีว่าแม่นอัน <laughs> ว่าแม่นอันแนบบีไป โอ้ปลากระเป๋ายิงฉุกนี่ อันตรายเลยครับนี่ปลาเบื่อเลยนี่กินบ่ได้ครับนี่ ปลาปลากระเป๋านี่ นี่ไม่เห็นจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอยู่นี่ว่าแม่นอันพ่องล่มเล็กหน่อยเหรียญ
เห็นบ่เนี่ย
<laughs> โอ้ได้ปลาเสือตัวหนึ่งกับปลากระเป๋าครับพี่น้องปลากระเป๋าที่โยนขึ้นครับ เบิ่งนำมาเบิ่งปลาเสือเราบางหัน ปลาเสือ ปลาเสือหนึ่งตัวนี่คุ้มเลยนี่ ใช่ล่ะ นี่ดิ นี่ครับปลาเสือครับ
เดียวก็คุ้ม
นี่ปลาเสืองามๆนี่ครับ ได้ละพริกให้เบิ่งเนี่ยนั่ง
โอ้ยอะไรที่มากูบ่ได้เนาะ
ปลาเสือครับ
ตุ๊บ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 ปลาตัวใหญ่
นี่เสื่องโตอีกล่ะ ว่าจะเสื่องโตที่ล่ะโซ่ไอ้คนเบิ่งเนี่ยนี่ปลาเสือนี่ เยี่ยวเว้ย นี่ครับเห็นบ่ครับปลาเสือลายงามๆเขาซื้อกันตัวละร้อยครับนี่ โอ้หมานของเราอยู่เว้ย ปลาเสือ นานๆทีได้ตัวหนึ่ง เออเนี่ยนี่ก็พ่อ เดินคลิปอยู่เนี่ยนี่ <laughs> เอ้ย ร้อยมันละตัวนี้
เงี้ยเปล่า
อุ้ย
เงี้ยเปล่า
ปลาโถ
เงี้ยเปล่า
ฟังหามันถึกปลากระเป๋ากับปลาเสือบัดนี้มันได้ปลาเปลี่ยนบัดนี้ โอ้ ปลาโถคุ้มแล้วคุ้มแล้ว อาโถ อุ้ย งามหลายครับงามหลายซองตัวนี่ โอ้ เหนื่อยเลย ฟังเล่าคือเสียวเสียว โอ้สุด
กินเพื่อได้เราคนเด้อ
ฮึ ฮึขาวกระจาดเลยเว้ย ฟังเล่าก็ได้ โอ้ เออ
โอ้ย
สองตัวนี่ จำเลยจำเลยบาท
พอดีหลากทำ
อืม โอ้ เจ้าล่ะ โอ้ นึกว่าสีขวาน้ำเหลวตีขีบนี่ แจ่มเลยเว้ย อันนี้ มุดหาแหเก่าบ่เดี๋ยวนี้ สีน้ำเอาแหมือนั่นหำบ่ หลังจากน้ำลดครับหลังจากที่ แหติดโขดหิน ติดถ้ำ ลองหาเบิ่งบ่ ว่าแม่นเขาเอาขึ้นละบ่ โอ้ยน้ำเป็นแห้งกับบกยานตัวนี้ <laughs> ว่าแม่นเขาเอาเมื่อละโบ หาแหมือนั่นครับนี่ หาบ่เห็นเด้ โอ้ น้ำมันวนก็กลับไปเนาะ โอ้เราไปหมดอยู่วังวนๆเลยตัวนี้ เยอะคือกา <laughs>
บ่ ตางมันต้องหลายคนเนี่ย เขาต้องต่อกัน
โอ้ มุดใส่หมองน้ำแห้งเลยตัวนี้
โอ้ยผมเสีย
โอ้ ลูกเมียโค้งบ่ยานครับ หาบ่เห็น <laughs> น้ำลดแต่ว่าขันมันยังแห้งอยู่ครับพี่น้องครับ เปิดภารกิจกู้แห <laughs> ขันแห้งเด้อลูกพี่ <laughs> โอ้บ่ยานเลย
หัวงามนะ หัวงาม
เปิดภารกิจหาแหครับ
นะ หัวงามนะ งานงานก็ไม่ใช่งานไม่มี อะไรมันไม่หมด
เปิดภารกิจหาแหครับ แหที่ติดมือนั่นครับ
นี่หอกโอ้ย ไอ้ผม เห็นน้องของทาง
แสดงมาบ่ทันมีผู้เอาขึ้น โอ้
มันดังเขาตอนนี้ของข่อยดังมันยังข้างข่อยอยู่เลย
นี่ชนชนตัวนี้มันขึ้น มันเป็นข้ามกัน ชนข้ามมัน
<laughs> เล่นน้ำวนเสยครับ ขอย่านเลย ลูกแม่โขง <laughs> อืมน้ำมันยังวนแห้งอยู่ เขาไปไกลบ่ได้ แบบสิประมาณนี้ครับคลิปนี้ สำหรับ อี พี นี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผม เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าบ่าวนาตาลขอบคุณทุก คอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการทุกไลค์ทุกแชร์ครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ